สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อยักษ์เพชรเพชร
ยักษ์เดี๋ยวนะ
เฮ้ย
ยักษ์ อะไรอีกทีหนึ่งสิ
เอาใหม่ดิ
ยักษ์เพชรเพชร
แปลว่า
โอ้ยยักษ์
โอเค
ยักษ์น้องยักษ์เรียกสั้นๆว่าน้องยักษ์แล้วกันน้องยักษ์น้องยักษ์อ่ะคนที่สอง
น้องยักษ์น้องยักษ์นะฮะ ครับผมโกนหนวดบ้างนิดหนึ่งนะฮะ
คนที่สอง
ครับ
ชื่อแป้งค่ะ
ชื่อแป้งค่ะ
แป้งดูเรียบร้อยที่สุดเลยนะดูเรียบร้อยอ่ะคุณแป้งน้องแป้งน้องแป้ง
ครับผมโอเคชื่อแป้งน้องแป้งน้องแป้ง ชื่ออะไรครับ
ชื่อยักษ์ที่ลงเพชรค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะยักษ์อะไรนะ
ยักษ์ที่ลงเพชรค่ะ
ต้องไม่ต้องแปลนะ
โอเค
ยักษ์หนึ่งยักษ์สอง
สงสัยจะชอบตำรวจ
นั่นสินะชอบคนในเครื่องแบบ
เออ
คนสุดท้าย
อ่ะสุดท้ายชื่ออะไรครับ
ชอนค่ะ
ออน
น้องออนน้องออน
อ๋อครับสวัสดีครับน้องออนครับโอเค
คุณมาครับ
ชอบตำรวจชอบคนในเครื่องแบบอย่าไปตรงกลางๆยังกลางๆหน่อยไป
ขยับมาหน่อย อย่าไปใกล้ยักษ์อย่าไปใกล้ยักษ์มาก
กลางๆหน่อย เราจะทำยังไงกับสี่คนนี้ดีครับพี่ครับ
แจ้งตำรวจจับเลยคุณหมากผมว่า ดีไหมเราแจ้งตำรวจจับเลยดีกว่าสิ
เออ
เฉพาะสองคนนี้นะเอางี้นะครับเดี๋ยวเราจะมีผลิตภัณฑ์ของเราเป็น mock up แบบนี้
เป็นแบบนี้
เราให้สี่คนนี้เนี่ย
ครับ
แสดงความสามารถในเรื่องการเต้น แต่ว่าเกมนี้เนี่ยนะฮะเรามีชื่อเกมว่าคนนี้หมากขอ
ครับ
ไปทำอะไรไม่รู้เดี๋ยวหมากจะมาเฉลยทีหลัง
ได้
นะครับแต่ว่าถ้าใครชนะเกมนี้เนี่ยรับรองว่าเซอร์ไพรส์แล้วก็พิเศษกับทุกคนแน่นอนการแสดงความสามารถนี้คุณหมากคนเดียวเท่านั้นมีสิทธิ์ตัดสิน
ครับ ครับผมจะยืนอยู่ห่างๆนะครับพี่ครับ
ว่าใครจะได้รับรางวัลนี้นะครับ ไม่แต่ผมก็เป็นห่วงคุณอย่างห่วงเหมือนกัน
โอเค
นะวันนี้เนี่ยได้รู้แล้วว่าใครเนี่ย ยักษ์จริงหรือเปล่าอันนี้ยักษ์อะไรนะ
ยักษ์ที่ลงเพชรค่ะ
ยักษ์ที่ลงเพชร
ยักษ์ที่ลงเพชรและ
อันนี้ ยักษ์อะไรนะ
ยักษ์เพชรเพชร
ยักษ์เพชรเพชรยักษ์เพชรเพชร
อันนี้เหนื่อยง่ายนิดนึงเหนื่อยง่าย
ยักษ์ที่ลงเพชรกับยักษ์เพชรเพชรโกนหนวดบ้างนะครับ หนวดแข็งมากเลยอ่ะ
จ้า
โอเค วันนี้เนี่ยดีนะใส่ถุงน่องมาถ้าไม่ใส่นี่ขนหน้าแข้งฟึ่มเลยนะ โอเคเดี๋ยวลองให้แสดงความสามารถทีละคน
ทีละคนทีละคน
นะครับ คนไหนก่อนดีอ่ะ
คนไหนก่อน
เฮ้ย
เรียงจากฝั่งนู้นมาแล้วกันโอเค
มาน้องออนนะ
เรียงจากฝั่งนู้นมา
น้องออนพร้อมไหม
เอาไปเอาบล็อกเอาให้เขาถือหน่อย
บอกครับเดี๋ยวก่อนเต้นเนี่ยขอกำลังใจจากพี่หมากพี่หมากให้กำลังใจโดยการสบตา
ยังไงฮะ
สบตา สบตาแบบใกล้ๆเลยใกล้ๆเลย
สู้ๆนะ
ใกล้ๆเลย
สู้ๆนะโอเค
โอเคโอเค รู้สึกไงบ้าง
ตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้นนะตื่นเต้นนะโอเค มา music นะครับพร้อม
music พร้อมไหมฮะ music พร้อมไหม
1 2 3 music มาเลย
ของจำเป็นว่าดูใช่ไหม จนเธอมาขอเบอร์โทรเขาทางแล้วเอออยากบอกจังเลยถึงบ้านให้รีบ
อันนี้จ้างมาหรือเปล่าอันนี้จ้างมาป่ะเนี่ย
เสียงรอสาย
เต็มที่มากเต็มที่มาก
โอ้ โห
คุณหมากหนักใจแน่นอน
เสียงใจบอกว่า
หมากกลัวหมากกลัว
เธอกำลังเข้าสู่บริการรับ
เดี๋ยว
หัวใจ
เต้นพี่หมากเต้นพี่หมาก
เก็บรักษา
โอเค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  อันนี้กี่เปอร์เซ็นต์ของความกล้าแสดงออกของเรากี่เปอร์เซ็นต์
100% ค่ะ
100% แล้วเหรอโอ้ยพี่ว่านี้แค่ประมาณ60เองมาเนี่ยเราน่าจะได้อีกเยอะเลยเนี่ยรอบนี้โอเคนะครับ
อ่ะโอเค
จำชื่อไว้นะชื่อ
จอนค่ะ
น้องออนน้องออนเดี๋ยวจะหัวกัน
คุณครูมาไหมวันนี้
<laughs> มาคนต่อไป
คนต่อไปครับ
มา
ยักษ์ที่ลงเพชร
ยักษ์ที่ลงเพชรนะครับน้องยักษ์น้องยักษ์ดูเขินนะเดี๋ยวขอกำลังใจจากพี่หมากหน่อย
อย่าทำตายอย่างนั้นถ้าเธอไม่แคร์ อย่ามองตาได้ไหม ถ้าเธอไม่รัก
ตกลงแม่งเป็นผู้ชายหรือว่าผู้หญิงวะ
เดี๋ยวผมไม่ถามความรู้สึกน้องหรอกถามความรู้สึกเรารู้สึกไงบ้างเมื่อกี้เนี่ย
ขาสั่นไปหมดเลย
<laughs> โอเคพร้อมนะครับ
อ่ะ
1 2 3 music มาเลย
หัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน
โชว์ผลิตภัณฑ์ก่อน
จะเรียกว่าไปกลัวมันไม่ดี
โอ้โห
โอ้
ก็เลย
เออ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 
นี่ท่าไก่ท่าไก่
ผมสวยแล้วอ่ะ
อยากบอกจังเลยถึงบ้านให้รีบโทรหา
โอ้ย มีฝากด้วยอ่ะ
เออเออ
โอ้ย
รอสาย
ทำไรทำไร
คุณตำรวจมองอยู่นะฮะคุณตำรวจมองอยู่นะฮะ
ยักษ์เอ้ยทำอะไรคิดถึงคนที่บ้านด้วยยักษ์ โอเคโอเคโอเค
พอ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 หยุดจ้าหยุดจ้า
ยักษ์พอแล้วยักษ์ ยักษ์ยักษ์ยักษ์ ยักษ์เซ็กซี่มากไปแล้ว เดี๋ยวพี่หมากจะอดใจไม่ไหว เห็นยักษ์เป็นจักรยาน
จะโดนอะไร
ฮะ น่าขี่มากเลยน่าขี่มากเลย
เอานะขี่ครับนะขี่นะฮะโอเค
เมื่อกี้ที่แสดงออกไปเนี่ยคิดว่ากี่เปอร์เซ็นต์ของความกล้าแสดงออกของเรา
โคตรแซ่บ
เฮ้ย ออม
ไม่มีอะไร โอเคโอเคได้เห็นแล้วขอบคุณครับ
มาแล้วเฮ้ย